สวัสดีจ้า วันนี้มาต้มยำไก่ใส่หัวปลีกันจ้า มาดูส่วนผสมจ้า มีไก่ หัวปลี ข่า ตะไคร้ หอมกระเทียม รากผักชี ใบมะกรูด พริกขี้หนูสด พริกขี้หนูแห้ง กะทิ น้ำปลา มะขาม มะนาว ชูรส รสดี ใบขึ้นช่าย ผักชี ใบโหระพา มาเริ่มทำกันเลยจ้า ได้ต้มน้ำไว้เดือดแล้ว ใส่เครื่องต้มทั้งหมดลงไปเลยจ้า จะใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชาจ้า แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า ใส่มะขามเปียกด้วยนิดนึง หัวปลีจะออกดำแล้วสงสัยจะส่งมาจากไทยหลายวัน ตอนนี้ไก่เราก็เริ่มสุกแล้วจะใส่หัวปลีลงไปเลยจ้า แล้วก็ปิดฝาให้น้ำต้มเดือด หัวปลีจะได้ไม่ดำ ตอนนี้หัวปลีสุกแล้วใส่กะทิเลยจ้า พอน้ำต้มเดือดอีกครั้งก็ปรุงรสเลยจ้า ปรุงรสด้วยน้ำปลา รสดี ชูรส จะเติมกะทิเพิ่มอีกนิดนึง เพื่อให้น้ำต้มยำเราเข้มข้นขึ้น แล้วก็ใส่พริกทอดจ้า ตามด้วยต้นหอม แล้วก็บีบน้ำมะนาวใส่ ใส่ใบโหระพา สุดท้ายใส่ใบขึ้นฉ่าย ใบผักชี เสร็จแล้วจ้า ต้มยำไก่ใส่หัวปลี มากินข้าวด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า